อะไรเงี้ย
โอ้ยจริงเหรอแสดงว่าเขาลึก
ถ้าน้องอยู่ลึกน้องอยู่ลึกก็ต้องไปลึกถ้าน้องอยู่ไม่ลึกก็ไม่ต้องไปลึกอะไรเงี้ย
เออ หรอแล้วเวลาไปทีนึงไปกี่วันคะ
นี่ก็แล้วแต่เหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะ3 วันอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะมากแบบ 2-3 วัน
อืม ก็คือถือว่าแบบได้ไป adventure
ใช่ก็เหมือนกับมันเราก็ต้องไปเหมือนไปพักผ่อนด้วยแล้วก็แบบไป เขาเรียกอะไรแบบ social detox ด้วยอะไรเงี้ยบางทีผมไปก็ไม่ค่อยมีสัญญาณมือถืออะไรเงี้ย
ก็ถือว่าแบบว่าอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอยู่กับบรรยากาศธรรมชาติ
ใช่ อ่าใช่ใช่จริงๆก็ไปปรับเวลานอนด้วยเวลาผมเข้าป่าอะไรเงี้ยเพราะว่าพออยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับหรือว่า
ค่ะ
อยู่ในเมืองอ่ะมันนอนดึกไง
เออ
เออมันเหมือนนอนดึกขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบว่าเออเราจะนอนดึกแบบมันจะเป็น routine กลายเป็น routine ไปแล้วแบบตื่นสายนอนดึกอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ต้องไปปรับเวลาตัวเองใหม่
พอไปอยู่นู่นแล้วมันแบบช่วงพอมืดปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
อ่า
เราก็ต้องนอนอ่ะ
ก็ต้องหลับ
แล้วก็ตื่น6 โมงเช้าอะไรเงี้ย
โอ้โหดีนะ
ก็กลับมาพอกลับมาก็จะเหมือนแบบ reset
อ่า
เวลานอนอะไรเงี้ย
กลับมามานอนตื่นสายใหม่ <laughs> จะนอนดึกใหม่
ใช่
จะเข้าป่าใหม่
พอกลับมาก็จะนอนดีๆอยู่ได้สัก เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะเริ่มดึกแล้ว
เออ โอ้โหเรียกได้ว่ามี
อะไรเงี้ย ก็ไปใหม่
วิธีการที่แบบว่า reset ตัวเองนะคะแบบหลายหลากหลากหลายเลยนะคะหลายอย่างกันได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
เอาล่ะเมื่อสักครู่นี้ได้ข่าวว่าไปนั่งเซ็นลายเซ็นเพื่อแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีที่บนคลินิกของยูเรนัสของเรา
ครับผม
สาขานี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องสาขานี้ผมเคยมาแล้วเนี่ยเออใช่ผมเคยมาแล้วปีที่แล้ว
เอาเคยมาแล้วเนาะ ใช่ใช่ อ่า
ก็ ปีหนึ่งพอดีเลยมั้งมันน่าจะช่วงแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
ก็จริงๆก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็คือแบบมีความแบบ คือสาขาเนี้ยค่อนข้างมีความแบบเหมือนกับห้องเยอะนะ
อ่าใช่
แล้วก็เป็นห้อง private อะไรเงี้ยเออคือเขาก็มีห้องให้ผมอยู่แบบเหมือนเขาก็ปิดห้องหนึ่งให้ผมอยู่แล้วก็เป็นห้อง
ห้อง private ทุกสาขา
private เลยแบบ
ใช่
เออแล้วก็เรารู้สึกว่าเออมันก็เงียบดีนะแล้วแบบมีเสียงคอแบบเสียงแบบ เป็นแบบ spa sound อ่ะแล้วก็ผมก็อยู่แบบเคีลิ้มๆเหมือน
บรรยากาศดๆจะหลับแล้ว
จะหลับเหมือนกัน
กลิ่นหอมด้วยแหละพี่ตุ๊กตาบอกว่ากลิ่นเนี่ยก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่เราทำให้เรา
ใช่
relax ได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับแล้วก็ ผมว่าค่อนข้างเงียบนะหมายถึงว่าค่อนข้างแบบหมายถึงว่าเสียงไม่ได้รบกวนกันอ่ะคือแบบเวลาเราทำทรีทเมนต์เราก็ไม่ต้องได้ยินเสียงข้างนอกอะไรเงี้ย
ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อย่างที่ตุ๊กตาเคยบอกทุกคนไปว่าคอนเซ็ปต์ของยูเรนัสคลินิกของเราเลยทุกสาขาเกือบทั่วประเทศเนี่ยเราจะใช้คอนเซ็ปต์คือ 1 ห้องทรีทเมนต์นะคะเป็นห้องส่วน
ครับผม
ตัวให้กับคุณลูกค้าได้ใช้บริการกันแบบรู้สึกว่า private มากๆนะคะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไปรบกวนใครหรือใครจะมารบกวนเรานะคะรวมไปถึงวันนี้เรามีมาแจกฟรีอีกเช่นเคย
ใช่ใช่ อะไรแจก
โปรแกรมจนัดโปร
อ่า
นี่เลยเดี๋ยวทุกคนดูที่หน้าจอบนเวทีได้เลยนะคะใครเดินเข้ามาใครยังไม่เคยวิเคราะห์สุขภาพผิวหน้าวันนี้เรามีโปรแกรมจนัดโปรมาแจกให้ฟรีเดี๋ยวเรามาเล่าให้ทุกคนฟังพร้อมๆกันนะคะโปรแกรมนี้ไม่ต้องล้างหน้าเลยเนาะ
ครับผม ใช่ใช่
ไม่ต้องเช็ดเครื่องสำอางใช้เวลาเท่าไหร่คะ
คือเขาสแกนได้ใช้เวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เป็นการสอบหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
5 วิอ้าวไม่ใช่5 วิเหรอ
20 วินาทีในการประมวลผลนะแล้วเขาก็จะบอกแบบ
โอเค ใช่
ให้เห็นภาพเป็นแบบ3มิติแบบนี้เลยนะคะบอกได้ถึงปัญหาผิวต่างๆเป็นแบบ3 มิติ
ใช่จริงๆผมว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเหมือนกับ เขาเรียกไงบางทีเราไม่รู้ตัวเองว่าแบบเฮ้ยจริงๆผิวหน้าเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยคือเราก็ลองแบบ
เรามีปัญหา ใช่
skincare ไปเรื่อยอะว่าแบบ
บางทีแพ้
หมายถึงว่า <laughs> ลองไปเรื่อยแบบเอ้ยอันนี้ เขาบอกว่าดีกันแต่ว่าเราทาไปแล้วแบบเราก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่ว่าเขาบอกว่าดีก็คงดีแหละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้เหมาะกับผิวของแต่ละคน
อ่ะ ใช่แต่พอมาแบบพอเรามาแบบเหมือนแบบ diagnosis วินิจฉัยผิวหน้าเราว่าผิวหน้าเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าแบบว่าเออจริงๆเราต้องปฏิบัติตัวยังไงกับผิวหน้าเพื่อให้มันแบบ
ค่ะ ค่ะ
ได้แบบ perfect ที่สุดอะไรเงี้ยใช่กับการเลือก skincare ด้วยเลือกทรีทเมนต์ด้วยบางทีแบบว่าเออถ้าเราเป็นรูขุมขนกว้างเงี้ยเราก็อาจจะไปเลือกทรีทเมนต์ที่แบบกระชับรูขุมขนหรืออะไรยังไงเพราะว่า
เหมาะ สมกับผิวของเรา
คือทำแบบไม่ต้องทำทุกอย่างหว่านไปเรื่อยๆก็คือทำเฉพาะเจาะจงไปเลย
ใช่ ใช่แล้วเขาก็สามารถมองเห็นถึงปัญหาผิวที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้ด้วยเนาะอันนี้ทำให้ทุกคนแบบสามารถได้ตรงประเด็นดูแลผิวได้อย่างตรงประเด็นถูกต้องตรงจุดนะคะไม่เสียเวลาไม่เปลืองค่าใช้จ่ายโดยใช้เหตุด้วยนะคะพอบอกว่า
อะไรเงี้ยครับ ครับผม อ่าใช่ นี่คืออันนี้คือทำให้ฟรีเลยถูก
ฟรีเลยค่ะนำมา 4 เครื่องด้วยไม่ต้องรอนานแล้วก็เครื่องเขานะปลอดภัยแน่นอนนำเข้าจากเกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้หมอเหน่งเชิญชวนทุกคนค่ะมาใช้โปรแกรมนี้กันหน่อยในงานนี้
อ่าโอเค ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่าแบบเอออยากให้ทุกคนมาลองใช้จานาโปรดูก็ได้ไม่ถึงว่าเครื่องที่ของยูเรนัสก็ได้เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าผิวหน้าของเราเป็นยังไง
ใช
นะครับเราก็จะได้แบบว่า
่
เหมือนกับไป ทำ skincare routine ใหม่หรือแบบว่าทำทรีทเมนต์อะไรเพิ่มที่แบบว่าทำให้ ผิวหน้าเราแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้จะช่วยวิเคราะห์ได้ว่าแบบเราควรทำอะไร
ใช่แล้วค่ะพอเราตรวจเช็คสุขภาพผิวหน้ากันแล้วล่ะเราก็มีอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่หลายๆท่านชื่นชอบมาแนะนำกันด้วยนะคะโปรแกรมนี้อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้เลยใครมีปัญหารูขุมขนกว้างพี่ตุ๊กตาว่าเหมาะมากกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Cool Plus Therapy ค่ะนี่
อ่าครับ
นอนเฉยๆ30 นาทีตื่นมาสดชื่นห้องทรีทเมนต์ส่วนตัวไหนบอกเล่าความรู้สึกให้ทุกคนได้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าใช้บริการนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ คือผมต้องคือผมจำไม่ได้ผมบอกงี้เพราะว่าผมหลับ
หลับ <laughs> เพราะมันสบายใช่ไหม
ใช่มันจะคือ feel มันจะเย็นๆน่ะแล้วก็แบบเหมือนกับเราก็มันไม่ได้มีความเจ็บปวดอะไรก็เลยแบบรู้สึกว่าแล้วก็ห้องแบบเพลินๆมีเสียงคลอคลอแล้วก็หลับไปเลย
เพลิน หลับไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใส
ซึ่งเขาก็บอกว่าเหมือนกับ มันก็จะช่วยแบบเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มอะไรเงี้ยให้กับผิวหน้าเราแล้วก็แบบเหมือนกับ
ใช่
เขาเรียกอะไรทำให้แบบ มันชุ่มชื้นกว่าปกติอ่ะ
ถูกต้อง
อ่าใช่
เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาเล่าให้ฟังดีกว่าแบบสั้นๆ
ได้